สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนวนิยายเรื่องช่อมะลิลาให้ฟังนะคะ ช่อมะลิลาเป็นผลงานของแก้วเก้านะคะ ซึ่งเป็นนวนิยายแนวพีเรียดที่มีความยาวเกือบประมาณ 700 หน้าค่ะ กล่าวถึงเรื่องราวของภูมิไทย ข้าราชการวัย 52 ปี ผู้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการของหน่วยงานแห่งหนึ่ง ซึ่งได้เข้ามารับผิดชอบโครงการบูรณะตึกเก่าเพื่ออนุรักษ์ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ หน้าที่ของเขานะคะ คือต้องทำทุกอย่าง ตั้งแต่สร้างตึกใหม่ยันอนุรักษ์ตึกเก่าของเจ้าของที่ค่ะ ที่ดินผืนนี้กลายมาเป็นที่ตั้งของหน่วยงานของเขานะคะ ผมเห็นตึกเก่าหลังนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาทำงานเป็นข้าราชการ C3 ชั้นผู้น้อย เมื่อ 30 กว่าปีก่อน ตอนนั้นตึกใหญ่ทรงยุโรปหลังนี้ คร่ำคร่ากระดำกระด่างอยู่ในสภาพเก่าแก่ทรุดโทรมจนไม่มีใครอยากมอง เขาลือกันว่าตึกนี้ยิ่งตกดึกก็ยิ่งน่ากลัว มีอะไรประหลาดๆแอบแฝงอยู่ ตามแบบตำนานประจำบ้านโบราณของเรา ขนาดเล่าลือกันว่า อย่าว่าแต่จะเข้าไปตรวจในตึกเลย ต่อให้เดินตรวจรอบๆ ไม่มีรปภ.ไหนอยากจะทำ เป็น คำพูดของภูมิไทยนะคะ จากเรื่องช่อมะลิลา นอกจากบรรยากาศอันชวนวังเวงของฉากในท้องเรื่อง แล้วนะคะ เรื่องราวในช่อมะลิลากลับยิ่งทวีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อภูมิไทยได้พบสมุดบันทึกปกหนังสีน้ำตาลเก่าๆเล่มหนึ่ง และภาพถ่ายซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของผู้เคยเป็นเจ้าของตึกหลังนั้น เรื่องราวอดีตในมุมที่ไม่เคยมีใครล่วงรู้มาก่อนของพลเอกเจ้าพระยาเสมามนตรี และคุณหญิงเสมาเมือง จึงค่อยๆแย้มพรายออกมาทีละน้อยทีละน้อย ผ่านสมุดบันทึกเล่มนั้น และจากปากของปิ่นเมืองหรือคุณหญิงเสมาเมือง อดีตภรรยาของเจ้าคุณเสมามนตรีที่ได้ออกมาปรากฏตัวให้เขาเห็นเพื่อห้ามไม่ให้เขานำภาพและเรื่องราวของเธอไปเผยแพร่ รวมเป็นส่วนหนึ่งในหนังสือประวัติของเจ้าพระยาเสมามนตรีเจ้าของตึกนั่นเองค่ะ ฉันไม่ประสงค์ให้คุณเอารูปของฉันพิมพ์ลงในหนังสือ ขอให้ประวัติของฉันถูกกลบฝังไป ไม่มีใครจดจำได้จะดีที่สุด คำพูดของปิ่นเมืองในช่อมะลิลานะคะ แก้วเก้าได้ถ่ายทอดเรื่องราวชะตาชีวิตอันน่าเห็นใจของคุณหญิงเสมาเมือง ออกมานำเสนอให้ผู้อ่านได้รับรู้ผ่านการเล่าเรื่องของตัวละครเอกคือ ภูมิไทย กล่าวคือให้ภูมิไทยเป็นผู้เล่าเรื่องโดยใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าผม ตลอดตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนจบ และให้วิญญาณของคุณหญิงเสมาเมืองเป็นผู้เล่าเรื่องราวในภาคอดีตของเธอเอง แทรกอยู่เป็นระยะระยะตลอดทั้งเรื่อง เรื่องราวของคุณหญิงเสมาเมืองหรือปิ่นเมืองนั้นเริ่มต้นเมื่อเธอได้แต่งงานกับพญาเสมาเมืองตามความเห็นชอบของผู้ใหญ่ เพื่อไปดูแลตานกลูกชายของเสมาเมืองกับจันพี่สาวของเธอ ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุได้ 21 ปี ในขณะที่พญาเสมาเมืองนะคะมีอายุได้ 38 ปี หลังจากที่จันพี่สาวคนโตของเธอ ผู้ซึ่งเป็นภรรยาคนแรกนั้นได้ถึงแก่กรรม ตอนนั้นฉันอายุ 28 ขออภัยค่ะ ตอนนี้ฉันอายุ 28 ผู้หญิงสาวคงจะอายที่จะบอก แต่หญิงมีเรือนอย่างฉันบอกให้รู้ ว่าแก่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นผู้ใหญ่สมแก่ฐานะ ฉันเป็นน้องสุดท้องอ่อนกว่าพี่จัน10 ปีพอดี พี่น้องท้องเดียวกันมี5 คน พี่จันเป็นพี่คนโต มีพี่ชายคนรองขั้นอยู่อีกคน จนถึงพี่วันพี่สาวคนรอง เธออายุมากกว่าฉัน5 ปี พี่ชายอีกคนนึง แล้วก็ถึงฉัน ฉันมีพี่น้องคนละแม่อีก3 คน คุณแม่ฉันเป็นคุณหญิงที่2 คุณหญิงคนแรกเป็นป้าของฉันเอง ท่านถึงแก่กรรม เมื่อลูกคนที่3ยังเล็กมาก คุณปู่คุณย่าจึงสู่ขอคุณแม่ฉันมาเป็นภรรยาของคุณพ่อ เพื่อช่วยเลี้ยงดูหลานๆ พี่จันอายุสั้น ลูกชายคนเดียวยังเล็ก คุณพ่อคุณแม่ฉันเกรงว่าหลานจะได้แม่เลี้ยงใจร้าย ก็เลยยกฉันให้กับเจ้าคุณ ค่ะหลังจากที่อยู่กินกันมาได้7 ปี อาถรรพ์7 ปีของคู่รักก็เข้ามาสร้างความร้าวฉานระหว่างปิ่นเมืองกับพญาเสมาเมือง เมื่อพิรัตน์เพื่อนรุ่นน้องของปิ่นเมืองที่แอบหลงรักปิ่นเมืองมาตั้งแต่วัยเด็ก ได้สำเร็จการศึกษาจากอังกฤษแล้วกลับมาสนิทสนมกับปิ่นเมืองอีกครั้งนะคะ ด้วยวัยของพิรัตน์ที่ใกล้เคียงกับปิ่นเมืองมากกว่า สามีซึ่งมีอายุมากกว่าปิ่นเมืองถึง 17 ปี ประกอบกับปัจจัยเสริมต่างๆ เช่น การที่แม่ของพญาเสมาเมือง พยายามจะยัดเยียดเด็กในบ้านที่ชื่อประกาย ให้เป็นเมียคนหนึ่งของลูกชาย ประกอบกับบุคลิกที่เงียบขรึมปากหนักของพญาเสมาเมืองเอง จึงทำให้รอยร้าวระหว่างปิ่นเมืองกับพญาเสมาเมือง ค่อยๆแยกกว้างขึ้น ในทางตรงกันข้าม กับค่อยโน้มความสัมพันธ์ระหว่างปิ่นเมืองกับพิรัตน์ให้กระชับยิ่งขึ้น ในวันที่ประกายได้ติดตามไปดูแลพญาเสมาเมือง คราวที่ได้ย้ายไปรับราชการที่เมืองน่าน ชีวิตการแต่งงานของสามีภรรยาต่างวัย ระหว่างพญาเสมาเมืองกับปิ่นเมืองจึงจบลงไม่สวยนัก เมื่อพญาเสมาเมืองมีความเข้าใจว่าปิ่นเมืองกับพิรัตน์มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเกินกว่าเพื่อน พญาเสมาเมืองจึงตัดสินใจขออย่าขาดจากปิ่นเมือง ในยุคที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของค่านิยมทางความคิด หากให้คุณหญิงใจแม่ของปิ่นเมืองเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ถูกล่ามติดกับไว้แนวความคิดแบบอนุรักษ์นิยมแล้ว ปิ่นเมืองเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่ที่มีการศึกษาในยุคนั้น และสิ่งนี้ทำให้พิรัตให้ความสนใจและนิยมชมชอบในตัวเธอ การวางตัวแบบปิ่นเมือง จึง กลายเป็นที่เขม่นในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยึดถือแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมแบบเช่นเดิม สำหรับเรื่องนี้นะคะ แก้วเก้าได้ปูพื้นตัวละครทุกตัวเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ ตัวละครหลักทำหน้าที่เดินเรื่อง และตัวละคร รองที่เข้ามาสร้างสีสันแค่เพียงบางตอน ในขณะที่เราจะรู้สึกอึดอัดกับความอึมครึมปากหนัก เจ้าทิฐิของพญาเสมาเมือง เราก็เข้าใจเหตุผลว่าเพราะเหตุใดพญาเสมาเมืองถึงได้เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยแบบนั้น เหมือนกับที่เราเข้าใจ ในแต่ละการกระทำของคุณหญิงเสมาเมือง และการแสดงออกในเชิงพฤติกรรมของพิรัต เข้าใจว่าเหตุใดคุณหญิงถึงไม่ยอมหนีไปกับพิรัตในขณะเดียวกันก็เข้าใจดีว่าพิรัตทำไมจึงแสดงออกต่อคุณหญิงเสมาเมืองในทางหลงไหลและโลเลเหมือนกับนพพรที่เคยทำกับหม่อมราชวงศ์กฤติมาแล้วในเรื่องข้างหลังภาพ แม้ว่าการตัดสินใจและการกระทำของตัวละครในนิยายจะบีบเค้นสร้างความหนักหน่วง แต่เราก็ยินดีที่จะอ่านต่อไปจนจบนะคะ จนถึงจุดคลี่คลายพฤติกรรมของตัวละครแต่ละตัว ในบั้นปลายโดยเฉพาะพญาเสมาเมือง ปิ่นเมืองและพิรัตค่ะ ปิ่นเมืองนั้นถึงแก่กรรมตั้งแต่ สาวนะคะในช่วง สงครามโลกพร้อมกับความรู้สึกผิดและเสียงกลแช่งของพญาเสมาเมืองผู้เป็นอดีตสามี ในขณะที่พญาเสมาเมืองได้พยายามหนีความทรงจำทั้งมวลโดยการออกไปรับราชการที่เมืองน่าน กระทั่งก่อนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตพญาเสมาเมืองจึงคิดได้และให้อภัยแก่ทุกการกระทำของปิ่นเมืองโดยที่เธอไม่มีโอกาสได้ล่วงรู้ เจ้าคุณเกลียดชังฉัน ฉันรู้ดี มิใช่ครับ ท่านรักคุณหญิงต่างหาก เป็นความรักที่ท่านไม่อาจลืมหรือทำใจให้เลิกคิดถึงได้ คุณพูดอะไร ผมพูดความจริง ผมอ่านพบจากบันทึกของท่าน คุณหญิงฟังนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันย้ายมาอยู่น่านได้11 ปีแล้ว นานเหมือนสักศตวรรษ ก็ไม่ปาน ฉันรับฟังข่าวคราวจากพระนครด้วยใจเฉยๆ เหมือนฟังข่าวจากบ้านเมืองอื่นที่ไม่ใช่บ้านเมืองของฉัน สยามเปลี่ยนชื่อเป็นไทย กำลังตกอยู่ในสงคราม ญี่ปุ่นไม่ได้กรีธาทัพมาทางน่าน เมืองเล็กๆยังคงเหมือนเดิม ผิดกับในพระนครที่ได้ข่าวว่าวุ่นวายสารพัน อนิจจา แม่ปิ่น หล่อนตายไปเสียแล้ว ฉันทำทุกอย่างแล้วที่จะไม่นึกถึงหล่อน เพลงทุกเพลงที่ฉันเคยเล่นให้หล่อนฟัง ฉันห้ามขาดไม่ให้ใครเล่นให้ได้ยิน บ้านนี้จะมีเสียงซอหรือระนาดหรืออะไรไม่ได้เป็นอันขาด ฉันขออยู่กับความเงียบอย่างเดียว ท่านอยากพบคุณหญิงแน่นอน ไม่อย่างนั้นท่านจะเขียนไว้ว่า หากชาติหน้าเราได้พบกันอีก ถึงไม่มีโอกาสครองคู่กัน ขอพี่ได้แก้ตัวในความผิดอันที่พี่กระทำต่อเธอด้วยเถิด ฉันไม่ทราบจริงๆ บอกได้ว่าฉันเห็นคุณมาตั้งแต่คุณยังไม่เห็นฉัน ครั้งแรกฉันเกือบจะทักไปเสียแล้ว นึกว่าเจ้าคุณกลับมาอีกครั้ง อย่างนั้นเชียวหรือครับ ผมเหมือนเจ้าคุณมากหรือ หน้าตาคุณไม่เหมือนท่านหรอก อารมณ์เป็นสิ่งที่ไม่ขึ้นกับเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะพยายามอธิบายก็อาจจะบอกได้ว่า เราต่างเวียนว่ายตายเกิดในห้วงสบถแห่งวัฏฏะสงสารมานานนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว อันมีบางชาติคุณกับฉันเคยได้เจอกันผูกพันกันแล้วก็แยกจากกัน ไปสู่ชาติอื่นภพอื่น มีคู่ครองอื่นหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาตามบุญและกรรม อันที่ได้กระทำร่วมกัน เราไม่อาจจำกันและกันได้ ฉันจึงบอกไม่ได้ว่าคุณคือเจ้าคุณของฉันในอดีตชาติ คุณอาจเป็นท่าน หรือคุณเคยเป็นพิรัตหรือแม้แต่ว่าเป็นคนอื่น อย่างไรก็ตามจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญใดนัก สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณเป็นมิตรอันประเสริฐ ตราบใดที่ฉันยังรำลึกถึงความดีของคุณ ส่วนคุณก็ยังผูกพันในตัวฉันอยู่ ก็จะไม่มีคำว่าอำลาระหว่างเราสองคน คุณหญิงจะมาเยี่ยมเยือนผมได้บ่อยแค่ไหน ตามเวลาและโอกาสที่ฉันจะมาได้ แม้มิตรภาพที่ดีที่สุดก็ยังต้องยกเว้นให้แต่ละฝ่ายได้มีเวลาว่างของตัวเอง ส่วนหนึ่งจากช่อมะลิลานะคะ เรื่องราวระหว่างพญาเสมาเมือง พิรัตปิ่นเมืองและภูมิไทย เป็นปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางช่องว่างของช่วงวัย ยุคสมัยและภพภูมิ เมื่อช่องว่างระหว่างวัยถางความสัมพันธ์ของสามีภรรยา แนวคิดของคนที่เติบโตมาต่างยุคต่างสมัย ถางความเข้าใจกันและกัน และภพภูมิเป็นกำแพงถางกั้นปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล สิ่งที่เกิดขึ้น ผิดที่ผิดเวลาจึงอาจกลายเป็นอุบัติเหตุได้เสมอ ทั้งในช่วงที่มีชีวิตอยู่หรือหลังจากที่สูญสิ้นชีวิตไปแล้ว สำหรับช่อมะลิลานะคะ ได้มีการนำเสนอในรูปแบบ หนังสือนวนิยายนะคะ แต่มีข่าวว่า ก็จะมีคนมาทำเป็นละครอยู่นะคะ ซึ่งก็คอยติดตามได้ค่ะ สำหรับนวนิยายเรื่องนี้นะคะ เป็น นวนิยาย ที่ดี ในช่วง 10 ปีนี้ทีเดียวค่ะ เป็นเรื่องราวที่ลึกลับชวนติดตามสนุกสนานทีเดียวค่ะ แล้วถ้าท่านต้องการอยากจะอ่านนะคะ ก็มายืมที่ห้องสมุดได้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ